เป็นไงกันบ้างนะครับก็ผมหวังว่าในกลุ่มไลน์ VIP นะครับได้รับเลขตัวกันไปคือ38 39ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับโชคในวันนี้นะครับวันนี้ที่อาจารย์ให้ไปอย่างที่บอกกันไว้นะครับก็จะได้ทั้ง3ทั้ง7ด้วยนะครับเข้าเด่นเข้ารอง เข้าตัวกัน เข้าทุกมุมวันนี้นะครับ043 409 090นะครับมีอยู่ทั้งหมด3ชุดอาจารย์บอกในไลฟ์สดนะครับในไลน์กลุ่ม VIP เบื้องต้นเลยนะครับอาจารย์บอกให้เน้น05นะครับดอกจันไว้แล้วก็เน้นๆก่อนตอนที่ไลฟ์สดนะครับหวยรัฐบาลเรานะครับสำหรับหวยชุดอะไรนะนักรบใช่ไหมชุดวินนะครับ87ก็ตรงๆไปเลยนะครับแล้วก็ ไปออก3ตัวหน้าอีกนะครับ3ตัวตรงเลยก็143แล้วก็013เนาะ ฟัน5ในพิกัดบน ฟัน1ในพิกัดล่างนะ16นะครับ16 12 13นะครับ18 1เด่น4รอง1กัน8นะครับนี้ปังเช่นเคยครับงวดนี้ปังเช่นเคยใช่ครับอาจารย์แล้วก็โค้งสุดท้ายอาจารย์ก็ยังฟันให้ว่า1นะฟันไลท์1แล้วก็ตัวเจาะนะตัวเด่นตัวรองมันเข้า ทั้งบนทั้งล่าง